สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคาควายด้วยค่ะ พิกัดก็อยู่บ้านคำอุดม ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล เพิ่นก็มีควายมาเปิดราคาอยู่สามโตวเด้อค่ะ หนึ่งโคมกับตัวหนึ่งค่ะนี่ อย่าดมกันหลาย บ่ฮู้จักกันนั่น เดี๋ยวมาทักทายเจ้าของคอกควายเพิ่นก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำเจ้าของนะคะ
สวัสดีครับ เสี่ยต้อมครับ เสี่ยต้อมศูนย์กีฬาหนองนาคำครับ
มีควายมาเปิดราคาจักโตค่ะมื้อนี้
สามตัวครับ
แม่ลูก
แม่ลูกครับ แม่แม่กับท้อง
แม่ตัวนี้เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ลูกตัวที่สามในท้องครับ
ลูกตัวที่สามในท้องแล้วค่ะ
ตอนนี้ท้องในสองเดือนกว่าครับ
ท้องได้สองเดือนกว่า
ผสมไอ้ฉลามชนครับ
ผสมฉลามชนท้องได้สองเดือนกว่าลูกตัวนั้นเป็นตัวแม่
ลูกเป็นลูกตัวแม่ครับ เป็นลูกพ่อโคมโตครับตัวนี้
เป็นพ่อพันธุ์บ้านๆเฮา
แม่ครับ
ลูกเพิ่นจักเดือนละค่ะ
ลูกนี่สิบสามสิบสี่เดือนครับ
สิบสามสิบสี่เดือนแล้วเด้อค่ะ เป็นตัวแม่ค่ะ
แม่สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบบวกเด้อค่ะ
ลูกสูงร้อยสามสิบ
ลูกสูงร้อยสามสิบ
หน้าหนาอ่างใหญ่ๆครับ
เล็บใส่ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งหางเพิ่นนิดนึง
ตื่นเนี่ยบ่เคยเห็นคนหลาย
อันนี้ลูกเพิ่นนะคะนี่ แม่ลูก แม่ลูกนี่ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
เปิดไว้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท ขายแยกบ่ค่ะเนี่ย
เรียกได้ครับ
แยกได้เด้อค่ะ แยกลูกเท่าใดค่ะ
ลูกหกหมื่นครับ
ลูกหกหมื่นแม่ล่ะค่ะ
แม่ก็สิ แสนสอง
แสนสองท้องได้สองเดือนพร้อมค่ะท้องฉลามชน มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดเด้อค่ะ
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
ตรวจท้องแล้วรับประกันท้อง
เนี่ยครับ
เดี๋ยวพาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะ แม่ลูก แม่เพิ่นก็หน้าตาดีอยู่ค่ะ ใครสนใจก็มาต่อรองนำเพิ่นเอาเด้อค่ะ นี่ หางลามดีอยู่ค่ะ แม่เพิ่น เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สองกันเลยเด้อค่ะ
อ่างไง ควายสายอีสาน
กล้วยสายอีสานอ่างใหญ่เพิ่นนะ ตัวนี้เด้อค่ะ อีกตัวหนึ่งแม่นี่ ให้ลูกจักตัวละค่ะ
แม่นี่ลูกตัวที่สองในท้องครับ
ลูกตัวที่สองในท้อง
ตัวนี้ผสมเบิ่มพันล้านได้เจ็ดเดือนจะเข้าแปดเดือนครับ
ผสมเบิ่มพันล้านไว้เด้อค่ะเจ็ดเดือนจะเข้าแปดเดือน
ประกันท้องกันครับตัวนี้ ตัวท้องแล้วเรียบร้อย
รับประกันท้องเพื่อท้องแล้วเรียบร้อย
สูงร้อยสามสิบครับ
สูงร้อยสามสิบเด้อค่ะ แม่นี่ เบิ่งหนาเพิ่นนะคะ เบิ่งเล็บ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหางเพิ่นนะคะ สูงร้อยสามสิบ ผสมเบิ่มพันล้านค่ะ ลูกตัวที่สองในท้อง ห้องเท่าไดคะแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้ ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อค่ะ
ครับผมต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อค่ะ เพิ่นก็เปิดไว้ หนึ่งโคมกับหนึ่งโต ห้าหมื่นเจ็ด ตัวนี้เด้อค่ะ ใครสนใจตัวใดกะมาหาเพิ่นได้เด้อค่ะ เสี่ยต้อม บ้านคำอุดม
เบอร์โทรติดต่อกับศูนย์เก้าหกแปดหกสี่สองหกสามหกครับผม
ศูนย์เก้าหกแปดหกสี่
สองหกสามหก
สองหกสามหก
ครับ
สนใจกะมาเบิ่งตัวจริงนำเพิ่นอยู่เฮือนเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเสี่ยต้อมหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ